ดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้พาออกมาเบิ่งต้นกล้าครับ กล้าบักเขือเล่นครับ เพิ่นกำลังลงแปลงคือกันครับ นี่เอาไปเครื่องหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ก็ลูกหลานนี่แหละครับ นี่คือเตรียมพร้อมแล้วครับ พร้อมลงแปลงแล้ว งามแล้วครับ พอดีลงเดือนละ ได้เดือนละ กล้าใหม่ก็มีครับ กำลัง นี่ประมาณนี้ครับ มันก็มีด่างมีหยังมาครอบกันนกกันหยังลงกินครับ นี่ด่างสะดุ้งขาด <laughs> ภูมิปัญญาของชาวบ้านครับ นี่ โอ้ ว่าถือว่าโอเคครับ ดีดีดี นี่คือความพร้อมครับพี่น้อง คือปลูกบักเขือเล่นเพิ่นก็มีความพร้อมคือกันครับ มีอายุ มีวัน เพิ่นก็ไล่วันไล่มื้อคือกันครับผม แต่ผมนี่บ่รู้ดอกครับ ผมบ่เคย <laughs> พี่น้องก็เบิ่งเอานำกันครับ ผู้ที่มีความรู้แล้วก็คือสิรู้อยู่ แต่ผมบ่มีความรู้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่กล้าใหม่ครับ ปลูกไปเรื่อยๆ เพิ่นว่าปลูกเอง บ่ได้จ้าง บ่ได้วานผู้ใด เพิ่นปลูกสองผัวเมีย ทุกปีก็เอาแบบนี้ครับ ประมาณนี้พี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกครอบครัว ฮอดวันที่ 1 วันที่ 16 ก็เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้อง ติดลอตเตอรี่เด้อ รางวัลที่ 1 ของรัฐบาลเฮา ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง